ปีศาจร้ายอะไรที่อยู่ในตัวของคุณ วันนี้อาจารย์แบงค์มีไพ่3ใบมาให้คุณเลือก แต่คุณอาจจะไม่ได้เลือกจากตรงนี้นะครับ ผมแค่จะบอกว่าแต่ละใบเป็นยังไง และไปดูเฉลยกันตอนท้ายว่าเลขที่คุณเลือก ไม่ว่าเลขที่1 2 หรือ 3 เป็นไพ่อันไหนกันแน่ ที่คุณเลือกที่มันตรงกับจริตของคุณที่มันตรงกับดวงของคุณกันแน่ มาลุ้นกันนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามนิดนึงนะ มาผมจะเล่าตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรกก็คือไพ่แห่งความเครียดแค้นครับ คุณจะเป็นคนที่ไม่แสดงออก ไม่พูด ไม่จาเก็บความรู้สึกต่างๆเอาไว้ครับ ปีศาจร้ายของคุณจะเป็นความอิจฉาริษยา มีความที่แบบว่าเครียดแค้นครับ เรียกว่าเราจะพยายามจมมันให้ได้ เอาชนะมันให้ได้ แต่คุณจะทำแบบลับๆ ทำแบบไม่ให้เขารู้ว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่าเขา เป็นความร้ายในมุมที่ว่าใครที่มา เรียกว่ามันมีเรื่องกับคุณอ่ะ จริงๆต้องบอกว่าเขาคิดผิดแล้วล่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ร้ายแบบลึก ลึกแบบที่คุณคาดไม่ถึง นี่คือความร้ายของคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะ มาลุ้นกันว่าใช่เลขอะไรนะ 2นะครับ พูดถึง อีกคนนึงนะครับ ปีศาจร้ายของคุณคือความหยิ่งยโสครับ สื่อในแง่ของการที่คุณจะเป็นคนที่จะยอมแพ้ในตอนแรกครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแพ้ในตอนนี้แต่ตอนสุดท้ายฉันจะขย้ำหัวแบบเต็มที่เลย เพราะเราจะเอาความสำเร็จ เอาความหยิ่งพยองต่างๆ หรือสิ่งที่เราทำได้ครับ เอามาตีหน้าให้หน้าเขาสั่นเลย บอกเลยว่าความ ปีศาจร้ายของเราจะเป็นในแง่ของความว่าฉันไม่ยอมแพ้ใคร ฉันสู้ แต่ฉันอาจจะไม่ได้สู้ด้วยวิธีปกติ แต่สู้ทางลับแล้วก็ทางด้านหน้าด้วย ทางด้านหลังและด้านหน้าด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ได้ใบนี้นะ ก็อย่าแปลกใจนะฮะ ถ้าตัวตนเราจะเป็นแบบนั้น และใบสุดท้ายแน่นอนครับ คุณเป็นคนที่ไม่ควรมีใครมาแหยมเลยครับ เพราะคุณเอาถึงที่สุด คุณเอาถึงตายเลยนะ ถ้าเกิดใครมาเล่นกับคุณ ปีศาจร้ายของคุณจะเป็นปีศาจที่แบบดุที่สุดนะครับ ลูซิเฟอร์เลยนะ คือถ้าเกิดใครทำร้ายคุณ ใครทำร้ายครอบครัวคุณ คุณจะเอามันจนตาย เอาให้มันลืมคุณไม่ลงเลยว่าหน้าของคุณเป็นยังไง ต้องบอกเลยนะฮะว่า อันเนี้ยน่ากลัวที่สุดในบรรดา3ใบนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครก็ตามที่เลือกได้ไพ่นี้เป็นบุคคลที่ไม่ควรแหยมอย่างยิ่ง มาดูกันซิว่าคุณจะได้ไพ่ใบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เลือกใบไหน 1 2 หรือ 3 นี่คือตัวเฉลยครับ นี่คือเบอร์ 1 นี่คือเบอร์ 2 และนี่คือเบอร์ 3 ดูซิว่าใช่ปีศาจร้ายในตัวคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ คอมเมนต์กันหน่อยว่าจริงไหมครับ